สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับอาจีค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยพระราม 5 นะคะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กับคันนี้ค่ะ Next Gen Ford Ranger Double Cab ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเอง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ปุ๋ย
ค่ะราคาเจ้าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,299,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขับ4 bi-turbo ของเรานั่นเองค่ะ
ข้อเสนอสุดพิเศษกับคันนี้ล่ะคะพี่ปุ๋ย
ตัวนี้นะคะฟอร์ดพระราม 5 ของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับกลุ่มคุณลูกค้านะคะ ที่ดอกเบี้ยพิเศษเลย 1.99 นะคะ หรือจะเลือกรับเป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ ว่ามีชุดแต่งอะไรให้เราบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนตัวกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ เป็นคำว่า FORD เป็นของ Ford ของเรานั่นเองค่ะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถด้วยค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถได้เข้ากันมากค่ะ
อ
ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟหน้า
ืม
LED นะคะ เป็นแบบ Matrix LED นั่นเอง พร้อมไฟตัดหมอกด้วย มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะเสริมตัวกันชนนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะด้านหน้าของเรา
โอ
เรียกได้ว่าดุมากเลยเนาะ
้ ใช่ค่ะ จัดเต็มมากๆเลยค่ะกับคันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมด้านข้างตัวรถกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ เชิญพี่ปุ๋ยเลยค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะด้านข้างนะคะก็จะเสริมตัวคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ เพิ่มให้ กับตัวรถให้ดูโปร่งหรือใหญ่มากขึ้นค่ะทำให้กับแมทกับตัวล้อแม็กเลยนะคะ ที่เสริมขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะ พร้อมกับยางโตโยค่ะ อันนี้จะเป็นยางที่วิ่งได้ทั้ง 2 สภาพถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 ค่ะ แมทกันมากเลยกับเจ้าตัวนี้นะคะ พร้อมกับคิ้วล้อเป็นยังไงบ้างคะตัวนี้ดุมากตัวนี้นะคะ ลูกค้าถ้าใส่แม็กยางชุดนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องตัวภายในตัวช่วงล่างเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ ตัวนี้ไม่หลุด warranty ด้วย ไม่ต้องไปยกเพิ่มหรืออะไรเลยนะคะ แค่นี้ก็ match กันมากแล้วค่ะ มาต่อที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ตัวขับ4 bi-turbo นะคะ จะมากับพร้อมกล้อง 360 องศานะคะ ก็คือมองได้รอบคันเลยนั่นเอง พร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ ที่เราติดเพิ่มให้ทั้ง 4 ประตูเลย ตัวนี้ก็จะมาด้วยกับเป้ามือจับนะคะ ที่เป็นแบบกันรอยสีดำด้านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แค่นี้ก็หล่อดุถูกใจคุณลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวด้านหลังอีกทีนึงนะคะ ว่าเพิ่มอะไรให้บ้างค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนของท้ายรถกันนะคะ ตัวท้ายรถตัวนี้นะคะ ตัว Wildtrak ของเรานะคะก็จะเพิ่มเติมตัวไฟท้ายแบบ LED ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง หรือเซ็นเซอร์มองหลังทั้ง 4 จุดเลย ตัวฝาท้ายของเราพิเศษก็คือค่ะ จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ แบบ จะเบามากค่ะ ผู้หญิงสามารถเปิดปิดได้ง่ายมือเดียวได้เลยนะคะ ตัวนี้เบามากสะดวกสบายกับลูกค้าท่านผู้หญิงด้วยค่ะ มาดูกันที่ตัวฝาท้ายก็จะมีโลโก้คำว่า Wildtrak นะคะ เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว Wildtrak นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แค่นี้ก็สุดยอดเลยในออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ค่ะเรามาดูกันที่ภายในกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันด้วย เพื่อความสะดวกสบายนะคะ เวลาเราขับรถอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องก้มมองที่หน้าจอหรือว่าที่พวงมาลัยนะคะ สามารถกดไปได้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอหน้าปัดที่เป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ตัวหน้าจอกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบ หน้าจอ 12 นิ้วค่ะ พร้อมกับรองรับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้เลยนะคะ ตัวนี้พิเศษของเขาก็คือค่ะ จะมีระบบ Ford Pass ด้วยที่เราสามารถสั่งสตาร์ทรถล็อกรถผ่านมือถือหรือว่าเช็ครถได้ว่ารถจอดอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะพิเศษของเขาเลย ก็คือจะเป็นตัวที่ชาร์จไร้สายนั่นเอง สะดวกสบายมากไม่ต้องพกที่ชาร์จให้ยุ่งยากนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมีออปชันตัวเบรกมือไฟฟ้าเพิ่มให้ด้วย พร้อมกับปุ่มปรับโหมดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะในความพิเศษของเขาตัวเจ้า Wildtrak ตัวขับ 4 คันนี้ พิเศษมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปุ๋ยพาไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันนะคะ ว่าเราจัดโปรโมชั่นอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างค่ะ
หลังจากที่อาจิแล้วก็พี่ปุ๋ยพระราม 5 ค่ะ พาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ปุ๋ยพระราม 5 ค่ะ แนะนำในตัวข้อเสนอสุดพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ จัดโปรโมชั่นขึ้นก็คือเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 1.99% นั่นเองค่ะ หรือลูกค้าสนใจเป็นเลือกรับชุดแต่งรอบคันแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0870722626 ค่ะ หรือจะ walk in เข้ามาหาน้องปุ๋ยได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ของเราค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องปุ๋ยกับพี่อาจิก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ว่าจะพาไปดูรถรุ่นไหนโปรโมชั่นอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ